สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย เราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องบอสอัจฉริยะ ตอนที่ 506 ขึ้นอยู่กับผู้อำนวยการ ณ ตอนนี้ ผมไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้แก่คุณได้ ผู้อำนวยการของเราบอกให้ทำตามกฎ ดังนั้น แน่นอนว่าผมก็ต้องปฏิบัติตามกฎของโรงพยาบาลของเรา การทำข้อตกลงกับมิสเตอร์ฉินไม่เป็นไปตามกฎของโรงพยาบาลของเรา ดังนั้นผมไม่สามารถตอบตกลงได้ ผู้อำนวยการของคุณเหรอ ฉินหงจื้ออยากรู้เกี่ยวกับผู้อำนวยการของโรงพยาบาลลั่วไห่เซินมาโดยตลอด เขาสนใจที่จะพบกับบุคคลที่สามารถระดมบุคคลที่มีพรสวรรค์จากหลายๆด้านคนนี้ แม้ว่าโรงพยาบาลลั่วไห่เซินจะเป็นโรงพยาบาลที่ค่อนข้างเล็ก แต่ก็แข็งแกร่งมากเหลือเกิน ขอข้อมูลติดต่อผู้อำนวยการของคุณได้ไหม ผมจะติดต่อกับเขาโดยตรง ฉินหงจื้อคิดว่าคงไร้ประโยชน์ที่จะคุยกับหลี่จู้เจียต่อไป ด้วยเหตุนี้ เขาจึงต้องการคุยกับผู้อำนวยการโดยตรง หลี่จู้เจียยิ้มขณะที่มองไปยังฉินหงจื้อ เขาไม่ตอบตกลงในทันที คุณยิ้มอะไร ฉินหงจื้อถาม มิสเตอร์ฉิน ผมจะไม่ให้ข้อมูลติดต่อของผู้อำนวยการแก่บุคคลภายนอก ยิ่งไปกว่านี้ ผู้อำนวยการของเราไม่มีส่วนรับผิดชอบต่อการติดต่อบุคคลภายนอกมาตั้งแต่แรก ดังนั้น หากคุณมีอะไรจะพูดกับผู้อำนวยการของเรา คุณสามารถบอกผมได้ ผมจะถ่ายทอดสิ่งที่คุณพูดไปยังผู้อำนวยการของเรา ฉินหงจื้อไม่คาดคิดว่าจะได้ผลเช่นนี้ ดูเหมือนว่าทั้งโรงพยาบาลลั่วไห่เซินและพนักงานของโรงพยาบาลเองจะดื้อรั้นและเอาแต่ใจเหลือเกิน แม้ว่าฉินหงจื้อจะมาพูดคุยเรื่องนี้ด้วยตัวเอง แต่เขาก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทัศนคติของพวกเขาได้ ยังไงก็ตาม ฉินหงจื้อก็ต้องหยุดหุ้นไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของคนอื่น ด้วยเหตุนี้ เขาจึงพูดว่า โปรดบอกผู้อำนวยการของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ข้อตกลงนี้จะผ่านไปได้ ผมยินดีที่จะเจรจาต่อรองกับเขา นอกจากนี้ โรงพยาบาลลั่วไห่เซินก็จะไม่ประสบความสูญเสียใดๆจากข้อตกลงนี้ ยิ่งไปกว่านั้น ฉินกรุ๊ปก็จะให้ประโยชน์ทุกประเภทแก่โรงพยาบาลลั่วไห่เซินอีกด้วย ตกลง หลี่จัวเจียสัญญาว่าจะถ่ายทอดคำพูดของฉินหงจื้อ แต่ทว่าทั้งหมดมีแค่นั้น ดังนั้นฉินหงจื้อจึงแทบไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการสนทนาเลย ถ้าเขาต้องการทำข้อตกลงกับโรงพยาบาลลั่วไห่เซิน ดูเหมือนว่าเขาจะต้องติดต่อกับผู้อำนวยการของพวกเขาให้ได้ ยังไงก็ตาม เขามีเวลาเหลือไม่มากนัก ฉินหงลุ่ยกำลังจะถูกโรงพยาบาลลั่วไห่เซินรับไปแล้ว เหมือนแต่ก่อน จายหวินเชิงออกจากที่ทำงานตรงเวลา และกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ตรงเวลาเช่นเดียวกัน ยังไงก็ตาม อพาร์ตเมนต์ของเขามืดไม่เหมือน2วันที่ผ่านมา ไฟไม่ได้เปิด และร่างเล็กๆนั่นก็ไม่ได้รอเขาอยู่ที่นั่นเช่นเดียวกัน จายหวินเชิงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา และเลื่อนลงมาเพื่อหาหมายเลขของเจียนอี้หลิง เขาต้องการโทรหาเธอ แต่ทว่าเขาก็หยุดตัวเองก่อนจะกดปุ่มโทรออกไป เขาไม่อยากรบกวนเธอ จายหวินเชิงรู้ว่า เจียนอี้หลิงมีงานของตัวเองที่ต้องทำเช่นเดียวกัน ดังนั้น จึงไม่สมเหตุผลที่เขาจะโทรหาเธอไม่หยุดหย่อนยามที่เธอกลับบ้านดึก นั่นจะทำให้ดูเหมือนว่าเขากำลังควบคุมเธอ ดังนั้นจ่ายหวินเชิงจึงรอ เขาเหลือบมองดูเวลา และรอจนถึง สองทุ่มครึ่ง แต่ทว่าเจียนอี้หลิงก็ยังไม่กลับบ้าน เนื่องจากอีกครึ่งชั่วโมงก็จะ3 ทุ่มแล้ว จ่ายหวินเชิงจึงตัดสินใจโทรหาเจียนอี้หลิง แต่เมื่อเขาโทรไป ก็มีชายคนหนึ่งรับสาย เสียงของชายคนนั้นต่ำและเซ็กซี่ขณะที่พูด นี่ใคร นายเป็นใคร จ่ายหวินเชิงถาม มือข้างหนึ่งเขากำโดยไม่รู้ตัว ฉันเป็นคนที่อี้หลิงรักที่สุด ชายคนนั้นตอบ เป็นคำตอบที่ไร้ยางอายมาก แต่ทว่า คำตอบดังกล่าวนั้นได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของชายผู้นี้ออกมา เจียนอี้เหิง นายเอาอี้หลิงไปไว้ที่ไหน เจียนอี้เหิงเป็นบอสของบริษัท อย่างไรก็ตามในเวลาว่าง เขาจะเป็นนักพากย์ด้วย ดังนั้นเพราะเขาสามารถเลียนแบบเสียงได้หลายประเภท จากข้อมูลที่ผู้ใต้บังคับบัญชาของจ่ายวินเชิงรวบรวมมา เจียนอี้เหิงก็เป็นคนคิดเรื่องราวที่มีชื่อเสียงมาก ในฐานะคนคิดเรื่องราว จุดเน้นของเขาอยู่ที่ตัวละครจากอนิเมะ การ์ตูน และเกม ดังนั้นเสียงที่เปลี่ยนไปของเขาจึงไม่แปลกใจเลย เมื่อจ่ายหวินเชิงมองทะลุถึงการปลอมตัวของเขา เจียนอี้เหิงก็กลับมาเป็นเสียงปกติในทันที นายท่านเชิง ฉันไม่คิดว่าฉันต้องบอกนายว่า ฉันพาน้องสาวของฉันไปไหนใช่ไหม ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 506 ในตอนนี้จ่ายหวินเชิงนั้นก็แสดงอาการที่เป็นห่วงเจียนอี้หลิงมากเลยนะครับ เพราะว่าเธอกลับบ้านไม่ตรงเวลา แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ 507 จุ่มหน้าลงในน้ำส้มสายชู อี้หลิง ตอนนี้เป็นแพทย์ดูแลส่วนตัวของฉัน เป็นผลให้เธอควรอยู่เคียงข้างฉันในช่วงเวลาที่กำหนดไว้ มิฉะนั้น เธอก็จะไม่สามารถปฏิบัติตามความรับผิดชอบและภาระผูกพันของเธอได้ นายจะให้อี้หลิงเป็นคนที่ไม่รักษาคำพูดของเธอเหรอ จายบินเชิง หยุดพูดเรื่องสัญญาได้แล้ว อี้หลิงเป็นที่รักของตระกูลเรา นายคิดว่าฉันจะยอมให้นายลักพาตัวเธอด้วยลักษณะที่น่ารังเกียจแบบนี้เหรอ เจียนอี้เหิงไม่ยอมรับการกระทำของจายบินเชิง เขาไม่ควรใช้เหตุผลแบบนี้เพื่อเก็บเจียนอี้หลิงไว้เคียงข้างตัวเขา นี่มันน่ารังเกียจและไร้ยางอายมาก จายหวินเชิงต้องการเป็นเขย เขาทำอะไรทำนองนี้เหรอ ฮึม ไม่มีทางที่มันจะเกิดขึ้นได้ อี้หลิงอยู่ไหน จายหวินเชิงถาม ความโกรธในน้ำเสียงของเขาค่อนข้างชัดเจน ถ้าไม่ใช่เพราะว่าชายคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องของเจียนอี้หลิงแล้ว จายหวินเชิงคงจะเผาเขาให้เป็นเถ้าถ่านไปแล้ว ทำไมนายต้องโกรธ ฉันเป็นลูกพี่ลูกน้องของอี้หลิง นายคิดว่าฉันตั้งใจจะทำร้ายเธอหรือไง ฉันแค่พาเธอออกมาหาอะไรสนุกสนุกทำ เธอจะกลับไปภายหลัง เจียนอี้เหิงรู้ว่าสิ่งใดเหมาะสมและสิ่งใดไม่เหมาะสม ด้วยเหตุนี้ เขาจะต้องพาเจียนอี้หลิงกลับบ้านอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้กลัวความโกรธของจายหวินเชิง กลับกัน เหตุผลที่เขาพาเธอกลับบ้าน ก็เพราะเจียนอี้หลิงยืนยันเช่นนั้น เมื่อกี้นี้ เจียนอี้หลิงพูดย้ำหลายครั้งว่า เธออยากกลับบ้านก่อน3 ทุ่ม เมื่อเจียนอี้เหิงได้ยินแบบนี้ เขาโกรธแต่ก็ทำอะไรไม่ถูก ไม่ว่ายังไง เขาก็ต้องฟังความปรารถนาของอี้หลิง ดังนั้นเขาจำเป็นต้องส่งเธอกลับให้ตรงเวลา หากเขาไม่ทำเช่นนั้น อี้หลิงจะไม่พอใจเขา และด้วยเหตุนี้ เมื่อเวลา3 ทุ่มตรง เจียนอี้หลิงก็มาถึงประตูอพาร์ตเมนต์ เจียนอี้หลิงยังคงสวมเสื้อแจ็คเก็ตของเจียนอี้เหิง เมื่อจ่ายวินเชิงเห็นเจียนอี้หลิง สุดท้ายหัวใจของเขาก็สงบลง จากนั้นเขาก็จ้องเขม็งไปที่เจียนอี้เหิง เจียนอี้เหิงกำลังยืนอยู่ข้างเจียนอี้หลิง รอยยิ้มของเจียนอี้เหิงยังคงเบ่งบานราวกับดอกไม้ ราวกับว่าไม่รู้สึกถึงความเป็นปริปักษ์ของจ่ายวินเชิงที่มีต่อเขา ยิ้มแล้วโบกมือให้เจียนอี้หลิง ราตรีสวัสดิ์ พรุ่งนี้ฉันจะมารับเธออีกนะ เจียนอี้หลิงตอบขณะที่เธอพยักหน้า จากนั้นเจียนอี้เหิงก็หันหลังเดินจากไป เขาไม่หันกลับมามองยามที่เดินจากไป จากนั้นจ่ายวินเชิงก็ปิดประตู เขาก้มหน้ามองเจียนอี้หลิง เจียนอี้หลิงก็เงยหน้าขึ้นมองจ่ายวินเชิงด้วยเช่นกัน ดูเหมือนว่าเขาต้องการจะพูดอะไรกับเธอสักอย่าง ดังนั้นเจียนอี้หลิงจึงรอให้เขาพูด อย่างไรก็ตาม หลังจากรอไปชั่วขณะ จ่ายวินเชิงก็ไม่ได้อ้าปากพูดอะไรออกมา แต่เขาหันหลังและเดินเข้าไปในห้องทำงาน เจียนอี้หลิงไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ ดังนั้นเธอจึงไม่ได้คิดอะไรมาก เธอตามจ่ายหวินเชิงเข้าไปในห้องทำงานด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งสองคนต่างเงียบเหมือนเช่นเคย แต่ทว่า เสียงท้องร้องก็ดังก้องขึ้นทำลายความเงียบ เมื่อได้ยินเสียงท้องร้อง เจียนอี้หลิงก็หันไปมองจ่ายหวินเชิง อย่างไรก็ตาม จายหวินเชิงตั้งใจก้มหน้าลง เขาปฏิเสธที่จะมองไปยังเจียนอี้หลิง นายยังไม่ได้กินข้าวเย็นเหรอ เจียนอี้หลิงถาม ทำไมนายถึงไม่กิน ไม่มีอะไร แล้วอยากกินอะไรไหม ฉันจะทำอะไรบางอย่างมาให้นาย เมื่อได้ยินดังนั้น ในที่สุดจายหวินเชิงก็เงยหน้าขึ้น เขามองไปที่เจียนอี้หลิง และจ้องเข้าไปในดวงตาของเธอ ทันใดนั้น เขาก็ไม่รู้ว่าควรจะโกรธต่อไปดีหรือไม่ อย่างไรก็ตาม เขารู้ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะอารมณ์เสียตั้งแต่แรก เจียนอี้หลิงได้ออกไปกับพี่ชายของเธอ ทว่าคำว่า ฉันจะทำอะไรบางอย่างมาให้นาย ได้ขจัดความโกรธในตอนเย็นของเขาไปอย่างสมบูรณ์ โอเค จายหวินเชิงตอบ เมื่อจายหวินเชิงเห็นเจียนอี้หลิงลุกขึ้นจากที่นั่ง เขาก็รีบเสริมว่า อย่าทำอะไรที่ซับซ้อนเกินไป ทำอาหารที่ค่อนข้างง่ายก็พอ ข้าวต้มก็ได้ เจียนอี้หลิงตอบ หลังจากที่เจียนอี้หลิงออกไปแล้ว จายหวินเชิงก็ทำการดูข้อมูลบนคอมพิวเตอร์ต่อไป คอมพิวเตอร์กำลังแสดงข้อมูลเกี่ยวกับเจียนอี้เหิง หากอีกฝ่ายไม่ยอมปล่อยให้เขาได้อยู่อย่างสุขสบาย จายหวินเชิงก็จะทำให้มั่นใจว่า เจียนอี้เหิงจะไม่มีเวลาว่างเหลือ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 507 ในตอนนี้จ่ายหวินเชิงก็เริ่มวางแผนที่จะจัดการกับเจียนอี้เหิงนะครับ เพื่อให้เจียนอี้เหิงไม่มีเวลาที่จะสามารถเข้าใกล้เจียนอี้หลิงได้ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ 508 พี่สาวอี้เหิงช่างสวยมาก หลังจากที่เจียนอี้เหิงกลับไปที่อพาร์ตเมนต์แล้ว เขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆเช่นเดียวกัน เจียนอี้เหิงเป็นคนค่อนข้างยุ่ง เขามีหลายสิ่งที่ต้องทำ อย่างไรก็ตาม เขายังคงแบ่งเวลาเพื่อออกไปกับเจียนอี้หลิง ราวกับว่าเขากำลังทำสิ่งที่ดูเหมือนจะไม่มีความหมายมากนัก อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ควรค่าแก่การจดจำในช่วงเวลาของชีวิต มักจะเป็นสิ่งที่ดูไร้ความหมายในแวบแรกของสายตา สิ่งที่เขาจำได้ในช่วงเวลาของชีวิตก็คือ ความทรงจำที่แสนธรรมดาและไร้สาระกับตระกูลของเขา เจียนอี้เหิงเปิดคอมพิวเตอร์ จากนั้นก็ซ่อนรูปโปรไฟล์และชื่อของตนเองก่อนจะอ่านข้อความของใครบางคน จะเอาหุ้นของชินหงลุ่ยไม่ใช่เรื่องง่าย นอกจากนี้ การติดต่อกับโรงพยาบาลลั่วไห่เซินก็เป็นเรื่องยากเช่นเดียวกัน เหนือสิ่งอื่นใด ผมรู้ว่าชินหงจื้อจะไม่ยอมให้หุ้นของฉินกรุ๊ปตกไปอยู่ในมือของคนนอก เราต้องลอง นายน้อยอี้เหิง ทำไมคุณถึงหมกมุ่นอยู่กับฉินกรุ๊ป ถ้าตระกูลฉินค้นพบการกระทำของคุณ ตระกูลเจียนจะตกอยู่ในอันตราย ฉันแค่อยากจะมีส่วนในหุ้นของพวกเขา หลายคนมีความคิดแบบเดียวกับฉัน เราทุกคนเป็นนักธุรกิจ เป็นเรื่องปกติที่จะมีความคิดแบบนี้อยู่แล้ว ตระกูลฉินจะโทษฉันที่มองการไกลได้ยังไง หุ้นของฉินกรุ๊ปไม่มีมูลค่าเนื่องจากราคาตลาด แต่หุ้นมีค่าเพราะผู้ถือหุ้นจะสามารถพูดในที่ประชุมของคณะกรรมการได้ สำหรับตอนนี้ ฉินหงจื้อถือหุ้นฉินกรุ๊ปในเปอร์เซ็นต์สูงสุด แม้ว่าฉินหงลุ่ยจะไม่ได้ถือหุ้นมากนัก แต่ถ้าหุ้นของฉินหงลุ่ยถูกคนนอกถือหุ้น ก็จะมีเสียงของคนนอกในคณะกรรมการของบริษัท สิ่งนี้จะคุกคามการครอบงำโดยเด็ดขาดของตระกูลฉิน มันจะกลายเป็นปัจจัยที่ไม่เสถียรในตระกูลฉินด้วย คุณพูดถูก ไปทำงานของนายเถอะ พยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้หุ้นเหล่านั้น ถ้านายทำไม่ได้ ฉันก็ยังมีแผนอื่นอีก จากนั้นเจนอี้เหิงก็ปิดคอมพิวเตอร์ ต่อจากนั้นเขาก็เดินไปที่ตู้เสื้อผ้า เขาหยิบเสื้อผ้าผู้หญิงเซ็กซี่ออกมา หลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้า เขาก็ทำการแต่งหน้าใหม่อีกครั้ง ทันใดนั้น เขาก็กลายเป็นผู้หญิงที่ร้อนแรงและเซ็กซี่ เจียนอี้เหิงไม่ได้หมกมุ่นอยู่กับการแต่งตัวทางเพศ เขาไม่มีความหลงใหลในเสื้อผ้าสตรีเช่นเดียวกัน ความจริงแล้ว มีเด็กผู้หญิงโง่ๆคนหนึ่งที่มีน้ำลายยืดออกมาจากปาก ที่ทำให้เขาใส่เสื้อผ้าผู้หญิง นั่นเป็นครั้งแรกที่เขาสวมเสื้อผ้าแบบนี้ เด็กโง่ ฉันเป็นพี่ชายของเธอนะ ไม่ เธอเป็นพี่สาวฉัน เสียงเธอดูเด็กเหลือเกิน ฉันเป็นพี่ชายเธอ ไม่ เธอคือพี่สาว ฉันอยากมีพี่สาว คนอื่นต่างก็มีพี่สาว พี่อี้เหิงสวยเหลือเกิน นั่นเป็นเหตุผลที่เธอต้องเป็นพี่สาวฉันอย่างแน่นอน เธอเม้มปากและจ้องมองเขาด้วยน้ำตาคลอเบ้า ราวกับว่าเธอพร้อมที่จะร้องไห้ทุกเมื่อ เมื่อเห็นเช่นนี้ แม่ของเจียนอี้เหิงก็คำรามอย่างโกรธจัด เจียนอี้เหิงอยากโดนตีเหรอ กล้าดียังไงให้อี้หลิงร้องไห้ ฉันจะตีแก ดังนั้น เจียนอี้เหิงจึงพูดอย่างช่วยไม่ได้ ก็ได้ก็ได้ ฉันเป็นพี่สาวของเธอก็ได้ จากนั้นเขาก็มอบตัวให้กับเด็กหญิงตัวเล็กๆที่อยู่ตรงหน้าเขา เด็กหญิงตัวเล็กๆเริ่มถักเปียผมให้เขา จากนั้นเธอก็เพิ่มดอกไม้ประดับไปบนผมของเขา หลังจากนั้นเธอก็เริ่มทาลิปสติกที่ปากเขา จากนั้นเธอก็แสดงผลงานศิลปะของเธอให้ทุกคนดูอย่างภาคภูมิใจ ทุกคนในครอบครัวหัวเราะเมื่อเห็นเขา พวกเขาบอกว่าเขาดูดีมากเหลือเกินหลังจากการแต่งหน้า จากนั้นพวกเขาก็ชมเชยเด็กหญิงตัวเล็กๆว่าฉลาดและมีฝีมือ ตั้งแต่นั้นมา เขาก็ถูกเรียกว่าพี่สาวอี้เหิง อย่างไรก็ตาม เจียนอี้เหิงไม่สนใจสิ่งที่คนอื่นคิด เขาไม่สนใจว่าพวกเขาจะมองเขาอย่างไร เขาไม่เคยสนใจว่า เขาจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรในหัวใจของคนที่ไม่มีความหมายต่อเขา แต่เขาสนใจเรื่องเดียวเท่านั้น นั่นคือสมาชิกในตระกูลของเขา ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 508 ในตอนนี้ก็ทำให้เรารู้กันเลยนะครับว่า สาเหตุที่ทำให้เจียนอี้เหิงแต่งตัวเป็นผู้หญิงนั้น ก็เพราะว่าเจียนอี้หลิงในตอนเด็กนั้นอยากมีพี่สาว แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ 509 เจียนอี้เหิงตามหาชินยูฝานที่บาร์ เจียนอี้เหิงออกจากอพาร์ตเมนต์และขับรถไปที่บาร์ ทันทีที่เขาเข้าไปในบาร์ เขาก็ได้รับความสนใจจากผู้คนมากมาย ในสายตาของพวกเขา เขาเป็นเด็กสาวที่ร้อนแรงและเซ็กซี่ที่มีใบหน้าดึงดูดใจ ที่บาร์ ชินยูฝานกำลังดื่มอยู่คนเดียว ทันใดนั้น ผู้หญิงที่ผอมเพรียวและสง่างามก็ปรากฏตัวขึ้นข้างๆเธอ ผู้หญิงคนนั้นเริ่มทักทายเธอ สาวสวยคนนี้ เธอช่วยซื้อเครื่องดื่มให้ฉันหน่อยได้ไหม นี่เป็นเสียงของหญิงสาว เสียงของหญิงสาวคนนี้แจ่มชัดและเป็นผู้ใหญ่ ขอผ่าน ชินยูฝานตอบ เธอหันหน้าหนีและจดจ่ออยู่กับเครื่องดื่มของตัวเอง เธอไม่แม้แต่จะเหลียวมองอีกฝ่าย เธอมาที่บาร์แห่งนี้เกือบทุกคืนในสัปดาห์ที่ผ่านมา เธอนั่งอยู่คนเดียวขณะที่จิบเครื่องดื่ม ชินยูฝานไม่สนใจทุกคนที่เข้าใกล้ อย่างไรก็ตาม คนที่พยายามจะพูดคุยกับเธอมักจะเป็นผู้ชาย นี่เป็นครั้งแรกที่ผู้หญิงคนหนึ่งพยายามคุยกับเธอ แม้ว่าจะเป็นผู้หญิง แต่ชินยูฝานก็ยังเฉยเมย เธอเย็นชาและแยกตัวออกห่างจากทุกคน โดยทั่วไปแล้ว เมื่อมีคนเจอกับสถานการณ์เช่นนี้ พวกเขาจะเดินจากไป มีชายหล่อและหญิงสวยมากมายในบาร์ ไม่มีประโยชน์ที่จะพูดคุยกับคนที่ไม่สนใจตั้งแต่แรก อย่างไรก็ตาม ผู้หญิงที่อยู่ข้างๆเธอนั้นแตกต่างจากคนอื่น ผู้หญิงคนนั้นนั่งลงและสั่งเครื่องดื่มให้กับตัวเอง มือที่เรียวสวยเนียนละเอียดของเธอค่อยๆหมุนแก้ววิสกี้ ขณะที่ก้อนน้ำแข็งชนกับแก้ว ก็เกิดเสียงดังกุ้งกิ้ง เธอมีอะไรในใจหรือเปล่า ให้ฉันเดานะ คงจะมีความขัดแย้งที่บ้านใช่ไหม เธอเข้าไม่ได้กับคนที่เธอรักละสิ ชินยูฟานหันไปมองเจียนอี้เหิงให้ชัดๆ รู้จักฉันงั้นเหรอ ชินยูฟานถาม ใครจะไม่รู้จักคุณหนูของตระกูลฉิน ว่าแล้ว ชินยูฝานตอบก่อนหันกลับไปดื่ม ว่าแต่มิสฉินมีอะไรกวนใจเธอเหรอ ทำไมเธอไม่บอกฉันล่ะ ฉันเป็นคนแปลกหน้าที่สามารถฟังความในใจของเธอได้ บางทีฉันอาจสามารถให้คำแนะนำแก่เธอได้ด้วยนะ ไม่จำเป็น ฉันไม่มีอะไรจะพูดกับเธอ ชินยูฝานตอบด้วยสีหน้าเฉยเมย ถ้าอย่างนั้น ทำไมเธอไม่ให้ฉันทำนายเธอดูล่ะ ถ้ามิสฉินคิดว่าฉันถูก เธอก็จ่ายค่าเครื่องดื่มพวกนี้ให้ ถ้าเธอคิดว่าฉันไม่ถูก ฉันจะจ่ายค่าเครื่องดื่มพวกนี้ให้แทน คำพูดเหล่านี้ทำให้เกิดความอยากรู้ขึ้นในฉินยูฝาน บอกฉันมาสิ ฉินยูฝานกล่าว เดิมทีเธอดื่มคนเดียว เธอก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว ดังนั้น เธอจึงอยากรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ต้องการทำอะไร แสดงฝ่ามือของเธอให้ฉันดูสิ เจียนอี้เหิงกล่าว ฉินหยูฝานแบฝ่ามือขวาไว้ตรงหน้าเจียนอี้เหิง มิดฉิน ครึ่งแรกของชีวิตเธอราบรื่นมาก แต่ว่าครึ่งหลังของชีวิตเธอจะค่อนข้างขรุขระ อาจจะมีความขัดแย้งมากมายทั้งที่บ้านและในชีวิตรักของเธอเช่นกัน ในเมื่อเธอรู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่ใช่ว่าเธอก็ควรจะรู้เรื่องเหล่านี้ด้วยอยู่แล้วเหรอ ผู้หญิงคนนี้พยายามหลอกเธอด้วยคำพูดพวกนั้นเหรอ ทุกคนที่รู้เรื่องฉินกุ๊กต่างก็รู้ว่าตระกูลฉินเพิ่งพาเด็กนอกสมรสกลับมา สิ่งนี้ทำให้เกิดความขัดแย้งมากมายในตระกูลฉิน มิฉิน ได้โปรดอย่ารีบร้อน เจียนอี้เหิงกล่าว จากนั้นเขาก็พูดต่อ ตามฝ่ามือขวาของเธอ คนที่เธอห่วงใยจะตายไปทีละคน เธอจะไม่สามารถได้รับสิ่งที่เธอต้องการในชีวิต นอกจากนี้ อีกไม่นานเธอจะถูกคุมขังภายในบ้านเช่นเดียวกัน จริงๆแล้ว เธอจะมีแต่คนที่เธอไม่เชื่อถือห้อมล้อม ในที่สุด เมื่ออายุ 27 ปี เธอจะกรีดข้อมือในห้องน้ำ เธอกำลังพยายามทำให้ฉันกลัวงั้นเหรอ เธอไปสร้างเรื่องที่ดีกว่านี้ก่อนดีไหม ปฏิกิริยาแรกของฉินยูฝานก็คือ การปฏิเสธคำทำนายดังกล่าว อย่างไรก็ตาม มีบางอย่างปั่นป่วนอยู่ในใจของเธอ มิดฉิน เธอไม่รู้สึกถึงความหายนะและความโชคร้าย ที่ค่อยๆเข้าใกล้เธอจริงๆเหรอ เฮ้อ หายนะและโชคร้ายอะไรกัน ฉันจะไม่มีวันทำให้ตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น ฉินยูฝานไม่อยากคุยเรื่องแบบนี้กับคนที่เธอไม่รู้จัก จะเป็นยังไง ถ้าฉันมีวิธีที่จะช่วยให้เธอหลุดพ้นจากหายนะแบบนั้นได้ เจียนอี้เหิงถามอีกครั้ง ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 509 ในตอนนี้เจียนอี้เหิงก็พยายามที่จะเข้าหาฉินยูฝานนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ 510 ความฝัน เจียนอี้เหิงขอแสดงความนับถือ ฮ่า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  ฉินยูฝานหัวเราะเบาๆ รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความเหยียดหยามและความหยิ่งยโส เธอกำลังพยายามหลอกลวงฉันงั้นเหรอ ตอนแรก เธอพูดเพื่อทำให้ฉันกลัว แล้วหลังจากที่ทำให้ฉันกลัวแล้ว เธอก็จะบอกฉันว่า เธอกำลังจะขายวิธีที่จะหลุดพ้นจากหายนะให้ฉันงั้นเหรอ เธอต้องการเงินจากฉันเท่าไหร่ ฉันไม่ต้องการเงิน แต่ฉันต้องการบุญคุณ ไม่ ฉินหยูฝานตอบ เธอไม่จำเป็นต้องพึ่งพาคนอื่น นั่นหมายความว่า เธอจะไม่พึ่งพาผู้หญิงที่ไม่ทราบที่มา แม้แต่พ่อเธอเองก็ยังสามารถเป็นศัตรูได้ ดังนั้นจะมีความหมายอะไรกับการไว้วางใจคนอื่นตั้งแต่แรก ในตอนนี้ คนเดียวที่ฉินหยูฝานไว้วางใจก็คือตัวเธอเอง โอเค ไม่เป็นไร หากเธอเชื่อฉันเมื่อไหร่ก็ตามในอนาคต โปรดติดต่อฉันนะ หลังจากพูดอย่างนั้นแล้ว เจียนอี้เหิงก็ยื่นนามบัตรไปทางฉินหยูฝาน ฉินหยูฝานหันหน้าเหลือบมองไปที่นามบัตร ไม่มีชื่อบนนามบัตร อย่างไรก็ตาม มีหมายเลขติดต่ออยู่บนนั้น จากนั้นเธอก็เหลือบมองไปที่เจียนอี้เหิง เจียนอี้เหิงแสดงสีหน้ามั่นใจและเยือกเย็น ราวกับว่าเขารู้ว่าเธอจะติดต่อเขาไม่ช้าก็เร็ว เจียนอี้เหิงดีดนิ้วให้บาร์เทนเดอร์ เขาจ่ายเงินตามออเดอร์ของทั้งสองคน จากนั้นเขาก็หันกลับมาพูดกับฉินยูฝานว่า วันนี้ฉันจะจ่ายค่าเครื่องดื่ม หากเธอพบว่าฉันพูดถูกในสักวันหนึ่ง โปรดอย่าลืมจ่ายค่าเครื่องดื่มของฉันในอนาคตด้วยนะ หลังจากพูดอย่างนั้นแล้ว เจียนอี้เหิงก็ออกจากบาร์ ฉินยูฝานมองดูนามบัตรบนโต๊ะเป็นเวลานาน ในที่สุดเธอก็หยิบบัตรขึ้นมาแล้วเก็บมันไว้ เธอไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องทำอย่างนั้น เป็นไปได้มากว่าที่ผู้หญิงคนเมื่อกี้จะเป็นนักต้มตุ๋น ในตอนกลางคืน เจียนอี้หลิงฝันอีกครั้ง คราวนี้เธอฝันถึงหลุมศพ มันเป็นหลุมฝังศพของเธอ จายหวินเชิงไม่รักษาสัญญา เขาไม่ได้โปรยขี้เถ้าของเธอลงทะเล แต่เขาหาสถานที่ซึ่งมีฮวงจุ้ยดี และฝังศพของเธอที่นั่น มีป้ายหลุมศพและคำจารึกอยู่บนนั้น สุดท้ายก็มีรูปเธอบนศิลาหน้าหลุมศพ ในความฝัน เจียนอี้หลิงกำลังมองดูทุกสิ่งรอบตัว ราวกับว่าเธอถูกแขวนไว้อยู่กลางอากาศ มีคนมาไหว้เธอ บุคคลนั้นแต่งกายด้วยชุดดำ เขาถือช่อดอกเบญจมาศสีขาวไว้ในมือ หลังจากที่เขาถอดแว่นกันแดดออก เจียนอี้หลิงก็เห็นเจียนอี้เหิงมีสีหน้าเคร่งขรึม ทันทีที่เขาเห็นป้ายหลุมศพ เจียนอี้เหิงก็ยืนนิ่งแข็งอยู่กับที่ไม่ได้สติเป็นเวลานาน แม้ว่าเขาจะได้ข่าวการตายมาก่อนที่เขาจะมาที่นี่ แต่เมื่อเขาได้เห็นหลุมฝังศพจริงๆ ความรู้สึกก็แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง นิ้วของเจียนอี้เหิงแตะเบาๆที่หลุมฝังศพ เขาค่อยๆลูบไปบนรูปบนหลุมฝังศพ หลังจากผ่านไปนาน เขาก็วางดอกไม้ลง พึมพำกับตัวเอง ขอโทษด้วย อี้หลิง ฉันล้มเหลวในการปกป้องเธอ เธอต้องจากโลกนี้ไปเพียงลำพัง ฉันจะจำไว้ว่า ฉันเป็นหนี้เธอ หากมีชาติหน้า โปรดอย่าลืมมารับหนี้นี้จากฉันด้วย เจียนหยุนเน่าข้างหลังจากเหอเยี่ยนแสดงวิดีโอให้เขาดู เขาหมดสภาพไปอย่างสมบูรณ์ แม่เธอก็ยับยั้งตัวเองไม่ได้เช่นเดียวกันหลังจากดูวิดีโอ เธอล้มป่วย เจียนยูโปก็ถูกจับด้วย เขาแทงเหอเยี่ยนด้วยมีด เขาเป็นคนฉลาด และมีไหวพริบ แต่ถึงกระนั้น เขาก็ยังทำสิ่งที่โง่เขลา เมื่อฉันไปเยี่ยมเขาในคุก ฉันถามเขาว่าทำไมเขาถึงเลือกวิธีแก้ไขปัญหาที่โง่เขลาเช่นนี้ เธอรู้ไหมว่าเขาพูดอะไรกับฉัน เขาบอกว่ามันไม่สำคัญแล้วตอนนี้ ไม่มีอะไรสำคัญเหลืออีกต่อไปแล้ว เหอเยี่ยนยังไม่ตาย มีดไม่ได้กระทบกระเทือนกับชีวิตของเธอแต่อย่างใด โรงพยาบาลช่วยชีวิตของเธอไว้ได้ อย่างไรก็ตาม เธอได้ยุติการแต่งงานกับลุงรอง และเธอยังได้รับทรัพย์สินของครอบครัวครึ่งหนึ่ง และฉันเดาว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ทำลายตระกูลเจียนไปอย่างสิ้นเชิง ทุกคนที่อยู่ภายนอกตระกูลเชื่อว่า สาเหตุของการล่มสลายของตระกูลเจียนนั้นเป็นเพราะพวกเขามัวแต่เอาใจประคบประหงมเจียนอี้หลิงมาโดยตลอด ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 510 ในตอนนี้เจียนอี้หลิงก็ได้ฝันถึงเหตุการณ์ของเจียนอี้หลิงในนวนิยายนะครับ ทำให้เจียนอี้หลิงได้ทราบเหตุการณ์ของเจียนอี้หลิงในนวนิยายหลังจากที่เธอได้ตายไป แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราก็ต้องไปติดตามฟังกันต่อไปนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน สามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณา หรือว่ากด Super Thanks ให้กับทางช่องก็ได้นะครับ และในตอนนี้ ทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวม อาการอักเสบ และหยุดทุกอาการปวด เพียงแค่ฉีดก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ถึง 300 ไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ให้เกิน 30 คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถึง คลิปต่อไปอาจจะยังไม่มาก็ได้นะครับ แล้วพบกันที่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ